คำพูดซึ้งๆ ทัดใจของแก๊ปเปอร์พีคในงานมีตติ้งบ้านซุ้มนรกอเวจีสีชมพู เป็นคำพูดที่แก๊ปเปอร์พีคพูดถึงนุ๊กปายว่า นุ๊กปายไม่ได้ต่อยอดแค่สองคน แต่นุ๊กปายเหมือนท่อน้ำเลี้ยงต่อยอดให้กับคนทุกคนในค่าย พูดได้เลยว่าที่แก๊ปเปอร์มีวันนี้ได้ มีบ้าน มีทุกสิ่งที่พ่อแม่ต้องการ ทุกสิ่งที่สร้างให้พ่อแม่ได้ เพราะนุ๊กปาย มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากๆ ทุกอย่างนุ๊กปายไม่ได้สร้างให้แค่กันและกัน มันแตกแขนงเหมือน Mind Mapping มันจะแตกแขนงไปเรื่อยๆ เป็นท่อหล่อเลี้ยงชีวิตทุกคนในองค์กร ทุกชีวิตในองค์กร พี่สิงห์ พี่ออน เป็นผู้ให้ในส่วนหนึ่ง แต่นานๆทีจะมีเบอร์เบอร์หนึ่งของศิลปินที่ขึ้นมา แล้วไม่ได้ขึ้นมาแค่สองคน แต่พ่วงทุกอย่างมา นอกจากที่ผมจะขอบคุณพ่อแม่ที่ให้ผมเกิดมา ขอบคุณพี่สิงห์ที่ให้โอกาส ผมยังขอบคุณนุ๊กปาย ได้ฟังคำพูดของแก๊ปเปอร์แล้ว บอกเลยว่าทัดใจจริงๆนะคะ เราจะเห็นได้ว่าทุกครั้งที่แก๊ปเปอร์มีโอกาส แก๊ปเปอร์จะไม่เคยลืมที่จะขอบคุณเพื่อนของเขา มิตรภาพคำว่าเพื่อนยิ่งใหญ่มากจริงๆ งานนี้แฟนคลับต่างกดหัวใจให้รัวๆ และคอมเมนต์ว่าแก๊ปเปอร์พูดได้ดีมากค่ะ